ไอ้แดงมันขี้ประจบจัง ไอ้แดงอะ ขี้ประจบพี่นินจังเลย นอนแหละ นอนให้น้องเล่นแหละ พี่นินมันนอนให้น้องเล่นแหละ มันลูกใครอะ มันใช่ลูกไอ้นินไหม ฮะ ไอ้คนนี้มันใช่ลูกหนูปะ ฮะ ไอ้แดงมันใช่ลูกไอ้นินไหม นั่งลงนิน นั่งลง นั่งลงให้น้องเล่น น้องเล่นด้วย นั่งลง เออ นั่งลงให้น้องเล่นด้วย ห้าอะไรนะ หาด่าง ด่างห้าอะไร ห้าไก่ชิ้นเล็กมันหล่นลงไปเลย เออ ดังเลย ยอกเดี๋ยวเขากัดเอานะ ไปยอกเขาแรงนะ ยอกเขาแรงเดี๋ยวเขากัดง่ำเอานะ อย่าร้องลั่นอีก เมื่อกี้ด่างมันทำอะไรร้องลั่นเลย ไอ้ด่างมันทำอะไรให้แดงเมื่อกี้เนี่ย ร้องโวยโวยโวย นะนินเนาะ เสียงอะไรวะ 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 เอา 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 ไอ้ปุ๋ยอย่านะ ปุ๋ยอย่าไปขับเขานะ ปุ๋ยอย่านะ อย่าลูก อย่า นวลไม่เอานะ นวลไม่เอานะ นวลไม่ขับเขานะ หลวงตาตีไปขับหมาวัดเขาอะ หลวงตาตีตาย กัดหมาวัดเขาอะ มาเลย เกียมจ้องขับเสียไอ้ปุ๋ยอะเนาะ ชอบขับเขาเนาะนี่เนาะ เนาะ ไอ้ปุ๋ยมันชอบขับเขาจังเลย เนาะ ขับกันทำไมอะ มันชอบขับปุ๋ยอะเนาะ เออ ชอบขับเขา ระวังจะโดนพระตีเอานะ เดี๋ยวหลวงตาตีเอานะ ไปขับของเขา ดูที่ใครมาวะ ใครมาเที่ยววะ ใครมาเที่ยวกันนู่นนะ หนุ่มๆสาวๆเข้ามาเที่ยวกันนู่นนะ นั่งลงที่นิน นอนลงนิน นี่ปุยมันนอนนั่นเนี่ย ปุยมันนอนเฝ้าแม่เนี่ย มันก็มาถ่ายอะไรกัน มาถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว เมื่อวานที่นู่นมันมาพรีเวดดิ้งกันตั้งหลายคู่ ต้นมาเปิ้ล วันอาทิตย์ทำไมเงียบจังเลยเขื่อน ลูกน้องคอยให้ดำ ไม่มีใครมาเลยเนาะ นินเนาะ อ๋อ นินเนาะ วันอาทิตย์ทำไมไม่มีใครมาวะ ไม่มีใครเอาอะไรมาให้นินกินเลยวะ หึ หนาวว่าน้องนอนกลางคืนหนาวปะ ฮะ นินหนาวไหม ไปนอนที่ไหนกัน มาปุย ปุยนอนที่ไหนเมื่อคืนน่ะ หนาวเปล่ากลางคืน พากันนอนอยู่ตรงที่ดินเนี่ยเหรอ เดินนวลเหรอ นวลหนาวเปล่า นวล นอนกลางคืนหนาวไหม เก็บผ้าเก่าๆมาไว้ให้ตรงไหน ไว้แล้วเขาจะเอาไปทิ้ง ไม่นอนกัน เอาไหม เอาผ้าเก่าๆมาวางไว้นอนเอาไหม เอาไว้ที่ศาลาให้ เอาไหม เอาไหมลูก เอาผ้ามานอนเหรอปะ ไอ้ตุนมันอยู่บ้านมันยังหนาวจะตายเลย ต้องเอาผ้าห่มให้นอน หนูง่วงไหม เอ้ย หนูนอนหนาวปะ ตุนมีผ้าห่มมันยังหนาวจะตายเลยนอนค้าง ด่างจะกินอะไรด่าง ไม่เอาไม่เอาด่าง ไม้ติดคอนะ ด่าง เดี๋ยวมันติดคอเอา ไม้ติดคอเอานะ เสียงรถเบรกอะไรวะ เสียงไอ้คันนี้หรือเปล่าหรอขับรถเบรกเป็น เสียงเบรกรถน่ากลัวมากเลย ตกดินแล้วบ้านเล็กกว่า รถมาเยอะละ นั่งกินข้าวกัน ถ่ายพรีเวดดิ้งกันอีกอะ